มาค่ะ ทานข้าวกันนะคะ ยำหอยจ้า อร่อยอร่อยจ้า ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ มื้อเช้าวันนี้คือมื้อแรกของปี หนักไปหน่อย ดูแลสุขภาพด้วยค่ะ ทานข้าวบ้างนะคะ ทานข้าวจ้า นึกอยากวันนี้ เปรี้ยวปาก หอยดองจ้า ข้าวพร้อม กับพร้อม เชิญค่ะทุกคน ขอบคุณมากนะคะที่ชมคลิป